สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพบกับมิสเตอร์สมายอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้มีบอลโลกสี่ปีมีครั้งเดียวก็ขอให้พี่น้องดูบอลกันอย่างสนุกสนานนะครับ คลิปนี้พี่น้องจะพบกับแต้มเสือติดจั่นเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมและแถมให้อีกหนึ่งเกมชื่อว่า ม้าเทียมบันลือโลกเกมนี้ให้พี่น้องสังเกตดูว่าดำนะครับใช้หมากตัวไหนนะครับเจาะทะลุทะลวงแดนคู่ต่อสู้ได้และ ตอนลุกจนนะครับใช้หมากตัวไหนรุมช่วยกันนะครับผม ก่อนอื่นรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์สมายด้วยนะครับ ไปชมเกมกันเลยครับ ชมเกมกันนะครับผมเสือติดจั่นเป็นอย่างไรนะครับผมเรามาดูกัน มาแล้วครับผมขึ้นกันมาแล้ว ให้พี่น้องโฟกัสหมากดำนะครับผม ขึ้นกันมาแล้วเอาละครับ ต่างคนต่างขึ้นมา ขาวใช้โคนนำเลยครับผมนะคู่เบี้ยเอา ดำกินเข้าไปเลยครับต่างคนต่างเล่นม้าเทียมกันทั้งคู่เลยนะครับผมทั้งดำทั้งขาวนะครับผมเอาละครับขึ้นมาแล้วโอ้โหกินกันแหลกแบบนี้หมากไม่ตันแน่นอน ดำใช้เบี้ยแทง ไล่เม็ดนะครับเม็ดขาวเม็ดขาวเอาไม่กลับด้วยครับกินเข้าไปเลยนี่โอ้โหเอาละครับโอ้โห อ๋อใช้เบี้ยกินกันไว้เลยครับโอ้โหต่างคนต่างกินเอาดูสิครับใครจะได้เปรียบ เอาละครับ ดำนั้นกิน เม็ดโคนเข้าไปนะครับขาวก็กินเม็ดม้านะครับไม่รู้ใครจะได้เปรียบแต่ ดำนั้นหนีได้นะครับผมส่วนขาวนั้นจะหนีไปไหนก็ยากนะครับเบี้ยเบี้ยหงายนะครับผมเอาละครับ เรามาดูกัน จับเบี้ยเลย เอาละครับโอ้โหกิน แบบนี้ ขาวจะใช้ตัวไหนกินเบี้ยดีครับผมลุมกินเบี้ยกันแล้วยังไม่ยอมกินครับผมเอา ดำกินเข้าไปก่อนเลยครับกินเบี้ยขาว เบี้ยหงายนะจะเอาใช้เรือกินครับผมแต้มนี้ โอ้ถ้าใช้ เอาละครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้เพียงพล้ำกันนะครับผม ต่างคนต่างขึ้นมาหมากค่อนข้างไวนะครับผมพี่น้อง นะครับเซต หมากกันใหม่โอ้โห ดำลุยเลยครับผมเอากินเข้าไปครับผมโอ้โหกินกันหมดเลยเรือตอนนี้เรือหมดแล้วนะครับ แบบนี้ก็เล่นม้าแล้วครับผมม้ากับโคน เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โหดำใช้ขุนลุยมาเลยครับอื้อหือแต้มนี้ เบี้ยริมกระดานไม่มีตัวผูกนะครับผม เอากินกันไปกินแลกกันไป ขาวก็ไม่ยอมนะครับกินโคนส่วนดำกินม้าเอาละครับ ขุนตอนนี้ขุนหาญจริงๆครับผมเอ้า โอ้โห เบี้ยหงายขาวคงเสร็จแบบนี้กินเข้าไปเลย อือหือ นะครับผมพี่น้องมาดูกัน ดูที่ขาวจะทำยังไงต่อ ดำล็อกพื้นที่แล้วนะครับ ต่อม้าเลยขาวจะเอาด้วยหรือเปล่าครับขาวไม่เล่นครับผมขาวไม่ เก็บม้าไว้ก่อนเพราะว่าขาวจะเหลือม้าตัวเดียวนะครับที่เล่นได้นะครับผม ส่วนดำก็ ใช้ขุนนะครับบีบเข้ามาเลยครับผมอือหืออ้าวต่อเบี้ยกันไปนะครับผม กินกินครับผมเอาละครับ แบบนี้ ขาว ต้องหาทางเอาม้าออกนะครับ ม้าจะไปทางไหน ค่อนข้างลำบากนะครับผมนี่ ลุกเข้าไปหนึ่งทีดำลุกขุนขาวนะครับ พี่น้องดูแต้มนี้ดีนะครับผม เกิดอะไรขึ้น ลุกจนเข้าไปแล้วนะครับผมพี่น้อง โอ้โหไม่ทันจริงๆเลยนะครับนี่เสือติดจั่นนะครับผมพี่น้อง อันนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับอย่างว่องไวนะครับผมพี่น้องอ่ะเรามาชมกันต่อนะครับผม ม้าเทียมบรรลือโลกเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่าม้าเทียมคือเป็นม้าหมากที่เหนียวแน่นนะครับ เรามาดูกันเอาละขึ้นมากันแล้ว ขึ้นมากันแล้วครับผมดำเล่นม้าเทียมนะครับม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับผมพี่น้อง อ่าเลยขึ้นเบี้ยแบบนี้นะครับ ขาวก็ม้าเทียมเหมือนกันครับแต่เม็ดอยู่ตรงกลางนะครับผม เอาละครับดูมาดูว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับขึ้นหมากกันเต็มรูปแบบแล้วครับ ดำเอาเรือขึ้นมากด กลางกระดานเลยครับ แล้วก็ยั่วด้วยนะครับผมทิ่ม เบี้ยริมแถวชอขึ้นมานะครับ แบบนี้ต้องมีการกินกันแหละครับกินเข้าไปเลยนี่นะครับผม กินกันแหลกครับแลกกันสนั่นเอาละครับโอ้โหทิ่ม ตรงนี้ เม็ดขยับไปทางโน้นนะครับผมเม็ดขาว ดำได้ทีเอาเรือออกคลองแล้วครับผมยึด คลองยอนะครับ กินเข้าไปเอาม้าโอ้โหม้าตัวนี้ ม้าจะแลกม้าหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต้องแลกครับผมเพราะว่าเบี้ย เบี้ยริมเบี้ยกอ กอสามฟรีอยู่อ่าแล้วครับ เรือมากดไปอีก เบี้ยกินเข้าไปเลยครับผมเอากินกันไปแลกกันไปครับผมเอาขึ้นมา อือหือค่อนข้างไวกันนะครับผมตรงนี้ คนจะกล้ากินหรือเปล่าครับแลกสองเบี้ย ยังคิดหนักอยู่นะครับ หมายไม่กินครับเอาโคนขึ้นมาเสริมก่อน ดำก็ ใช้เรือนะครับ มากด ตรงแถวยอไว้เลยนะครับผม ยอสอง แล้วก็พยายามลำเลียงพลพรรคขึ้นมาเอ้าใช้โคนตัวนี้นะครับตัวนี้แสบ มีตัวอะไรไปกันหรือเปล่าครับโอ้โหคันค่อนข้างยากนะครับเพราะขุนยังไม่ขึ้นจากตาแปดเลยนะครับผม จากตาริมกระดานนะครับเรือยังวิ่งไปไม่ได้ แบบนี้ โคนกินเข้าไปเลย นั่นครับ แล้วครับโอ้ เอาใช้ม้านะครับจะเอาม้าออกครับขาว ม้าออกไปทางไหนได้เอามากินเบี้ยแต่ก็คือ ขุนดำก็เอามาคุมเบี้ยไว้ก่อนนะครับ แลกโคนกันไปแต่แบบนี้นี่ ดำมีช่องแล้วนะครับผมพี่น้องพี่น้องสังเกตดูดำมีช่องที่จะทะลุทะลวงได้เอาลุกเข้าไป พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับผมตรงนี้ อ้าวขุนอยู่ตาอับแล้วนะครับผมพี่น้อง เดินพลาดอาลุกโจรไปเลยครับผมพี่น้องนี่เห็นไหม ไวมากเลยครับผมม้าเทียมบันลือโลกนะครับผมอืมแล้วก็ พี่น้องสามารถไปรีดูหลายๆรอบก็ได้นะครับผมตรงนี้อาจจะ เอ่อเพื่อที่ทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เผื่อที่จะมาปรับใช้กับ หมากของตัวเราบ้างนะครับผมพี่น้องก็เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ก็ไปเชียร์บอลโลกกันต่อครับผมเอาไว้ดูขั้นบอลโลกนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ